ฝนกำลังจะตกเลยนะคะ โอ้ยลม ยิ่งกว่าอยู่ทะเล
เร้าใจเลย
พายุกำลังจะมา โอ้โห ดูลม โอ้โห โอ้โห ลมแรงนะ ระวังนะ
โอ้โอ้โอ้ย่าบอกแล้วมะ เอาคู่นู้นดีมะ
ว้าวอ้า อ้า อ้า
โอ้โหแม่งโคตรลม จะข้ามหัวไปให้ได้เลย
ไป
จอละลีจอละลีจอละลีดีกว่ามั้ง
มา แล้วมันมามืด มาหา เจ็บนะ
ไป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 โอ้ยดูดิ โอ้โหหมาบึดตึบ โอ้โห
หางกระดิกเองอีกแล้วอะนกรี